ASEAN Connect วันนี้นะคะ เราจะเป็นตอนต่อจากวันอังคารที่แล้วค่ะ ที่เราคุยกันไปถึงเรื่องความเป็นประตูสู่อาเซียนของภาคกลางของประเทศเวียดนามนะคะ วันนี้จะไปเจาะที่จังหวัดแงะอันกันค่ะ กับอาจารย์อภิสารวานิชค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิริปครับท่านผู้ชม ASEAN connect ทุกท่านครับผม
ค่ะ
เรายังอยู่กันที่ภาคกลางของเวียดนามซึ่งมีหลายจังหวัดมากนะครับ 4-5 จังหวัดได้แต่หนึ่งในจังหวัดที่น่าสนใจที่อยากจะชวนคุณทิริปคุยวันนี้ก็คือจังหวัดแงะอานหรือแงะอันก็ได้
ค่ะ
นะครับมีเมืองเอกชื่อว่าเมืองวินนะครับซึ่งถ้าเราจุดเมืองวินเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเมืองวินก็จะห่างจากกรุงฮานอยประมาณสัก300 กิโล ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าจังหวัดแงะอานเป็นบ้านเกิดของท่านลุงโฮ นะครับวีรบุรุษของคนเวียดนามท่านโฮจิมินห์ครับผม
ค่ะ
ความสำคัญของจังหวัดแงะอานในแง่ที่เป็นประตูสู่อาเซียนอย่างสองเรื่องครับหนึ่งเป็นเส้นทางการค้าต้องผ่านจังหวัดแงะงานเส้นทางการค้าระหว่างเวียดนามจีนและก็อาเซียนต้องผ่านจังหวัดแงะอาน อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของการลงทุน เรามาเริ่มแรกกันก่อนนะครับเส้นทางการขนส่ง ที่สำคัญต้องผ่านจังหวัดแงะอาน ปกติอาเซียนเนี่ยนะครับเวียดนามสามารถติดต่ออาเซียนทางบกนะฮะได้ตั้งแต่ ลาวไทยและก็พม่าเนี่ยผ่าน2เส้นทางก็คือเส้น R8 นะครับบึงกาฬบริคำไซแขวงบริคำไซนะครับด่านนาพาวในลาวและก็กาวแจในเวียดนามและก็ต้องผ่านจังหวัดแงะอานครับแล้วก็ไปภาคเหนือผ่านกรุงฮานอยแล้วก็ไปจบที่ประเทศจีนนะอีกเส้นก็เป็น R12 นะครับ นครพนมท่าแขกแขวงคำม่วนแล้วก็ ด่านนาพาวของลาวและก็จารอของเวียดนามและก็ต้องผ่านจังหวัดแงะอานอีกเช่นกันนะเพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งสองเส้นก็จะต้องผ่านจังหวัดแงะอาน
ค่ะ
หลายคนฟังผมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะบทบาทความสำคัญในการขนส่งทั้งสองเส้น R8 R12 เมื่อมีรถไฟลาวจีนแล้วเนี่ยบทบาทตรงนี้จังหวัดแงะงานจะลดความสำคัญหรือเปล่าผมบอกไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
เพราะ
เพราะว่าจุดเป้าหมายปลายทางของสินค้าเนี่ยถ้าเราไปรถไฟลาวจีนเป้าหมายอยู่ มณฑลจีนฝั่งตะวันตก
ค่ะ
แต่ตรงจังหวัดแงะอานทางผ่านเนี่ยนะครับ R8 R12 เนี่ยเป้าหมายไปอยู่ภาคใต้ของประเทศจีนก็มณฑลกวางโจว
อืม
หรือเขตปกครองตนเองกวางสีหรือกวางสีจ้วงนั่นแหละนะฮะนั่นคือจุดหมายปลายทางของสินค้านะครับนี่คือความสำคัญของการขนส่งของจังหวัดแงะงานที่เป็นประตูสู่อาเซียนในแง่การค้าอันที่สองครับจังหวัดแงะอานซึ่งจะเป็นประตูสู่อาเซียนเนี่ยครับในแง่ของการลงทุน นี่นะครับจังหวัดแงะอานมีการ พัฒนาเขตอุตสาหกรรมหลายเขตอุตสาหกรรม หนึ่งในนั้นที่น่าสนใจก็คือเขตอุตสาหกรรม V10 VSIP
ค่ะ
เวียดนามสิงคโปร์ Industrial Park
อา
นะซึ่ง V10 มีถึง 7 แห่ง เพราะนั้นเวียดนามกับสิงคโปร์จับมือกันพัฒนาเขตอุตสาหกรรม
ค่ะ
7 แห่งทั้งประเทศเวียดนาม แต่ว่าหนึ่งในนั้นอยู่ที่จังหวัดเหงะอาน เขตอุตสาหกรรมที่น่าสนใจก็คือเขตอุตสาหกรรมน้ำคำนะที่เน้นเรื่องของการลงทุนนะเหล็กชิ้นส่วนรถยนต์ เขตอุตสาหกรรมฮงไมเน้นเรื่องของการลงทุนในวัสดุก่อสร้าง เขตอุตสาหกรรมดองน้ำเน้นเรื่องของอาหารทะเลและก็เครื่องดื่ม ซึ่งมีบริษัทใหญ่ที่ทำเรื่องปลากระป๋องของไทย ก็ไปตั้งโรงงานอยู่ที่ในเขตอุตสาหกรรมดองน้ำนะฮะ
เขามาจับคู่กันได้ไงคะอาจารย์ระหว่างเวียดนามกับสิงคโปร์ค่ะ
สิงคโปร์นี่เขามีจุดเด่นในแง่ของการไปวางแผนนะครับ location ต่างๆนะสถาปัตยกรรม
ค่ะ
นะซึ่งเป็นจุดเด่นของสิงคโปร์อยู่แล้ว สิงคโปร์เนี่ยไปพัฒนาในประเทศจีนในเขตอุตสาหกรรมของประเทศจีนก็มีนะครับผมเพราะนั้นสิงคโปร์มีจุดเด่นเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เพราะนั้นก็ง่ายที่จะไปจับมือกับหลาย ๆ ประเทศ สิงคโปร์ก็ไปพัฒนาเขตอุตสาหกรรมในเมียนมาก็มีในเวียดนามก็มีนะนี่เป็นจุดเด่นของสิงคโปร์ครับผมนะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับมีเขตอุตสาหกรรมบริษัทรายใหญ่ ที่พัฒนาเขตอุตสาหกรรมของไทย ก็ไปพัฒนาเขตอุตสาหกรรมที่ในจังหวัดเหงะอานเช่นกัน จุดเด่นอีกอันหนึ่งของจังหวัดเหงะอานก็คือการให้สิทธิประโยชน์ด้านการลงทุนนะครับให้กับนักลงทุนต่างชาติที่เข้าไป
อืม
ถ้าใครเข้าไปลงทุนเช่าพื้นที่นะฮะในทั่วๆไปก็จะไม่เสียภาษีถึง 11 ปี แต่ถ้าไปลงทุนไปเช่าพื้นที่ลงทุนในกิจการที่รัฐบาลเวียดนามสนับสนุนก็จะไม่ต้องเสียภาษีถึง
ว้าว
15 ปี
อืม
นอกจากนี้เนี่ยภาษีนิติบุคคลที่เราเรียกว่า CIT
ค่ะ
Corporate Income Tax ก็เสียครึ่งหนึ่งนะ ปกติภาษีนิติบุคคลในเวียดนามเนี่ยก็เสียประมาณทั้ง 22% ถ้าไปอยู่ในที่นี่เนี่ยก็เสียภาษี
อืม ค่ะ
10% เท่านั้นเอง
อืม
นอกจากนี้ก็คือค่าจ้างที่ค่อนข้างจะถูกกว่า นี่คือยุทธศาสตร์สำคัญในการดึงเม็ดเงินนักลงทุนต่างชาติเข้าไปสู่ภาคกลาง เพราะเป็นนโยบายหลักของประเทศเวียดนามที่จะเป็น เน้นเรื่องของการลงทุนในภาคกลางมากขึ้น และก็เป็นประตูสู่อาเซียนครับคุณทิวลิปครับ
น่าจะช่วยสร้างงานให้กับคนเวียดนามในภาคกลางมากขึ้นด้วยไหมคะอาจารย์คือแทนที่งานมันจะกระจายไปภาคเหนือกับใต้กับเมืองที่เราบอกว่าได้ยินชื่อเป็นประจำตอนนี้ก็เลยพยายามสร้าง
มากขึ้นด้วย
volume ในภาคกลางถูกไหมคะ
แน่นอนครับแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเรื่องของภาคบริการเรื่องของอุตสาหกรรมและเรื่องเกษตร รัฐบาลเวียดนามเน้นตรงนี้มาก เพื่อจะให้เศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวมากขึ้น ปกติเศรษฐกิจเวียดนามก็ 40% เนี่ยอยู่ภาคเหนือ 50% อยู่ภาคใต้ 10% ก็จะอยู่ภาคกลาง เพราะฉะนั้นจะ ทำอย่างไรที่ให้ภาคกลางของเวียดนามที่มีอยู่ 10% เนี่ยขยายตัวมากขึ้นก็ต้องให้สิทธิประโยชน์ด้านการลงทุนและก็ตำแหน่งเขาค่อนข้างจะใช่ก็คือว่าเป็นประตูที่จะติดต่อกับประเทศลาวไทยและก็เมียนมานะโดยเฉพาะยิ่งสินค้าไทยจะต้องใช้บริการบนเส้นทางภาคกลางของเวียดนามนี่แหละครับ
อืม ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะสวัสดีค่ะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะฟังอาจารย์อ่านแล้วนะคะเชื่อว่าหลังจากนี้เราคงจะได้ยินเรื่องราวข่าวคราวจากแง่อันมากขึ้นแน่นอนนะคะและนั่นคือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ